สวัสดีครับพี่ครับเดี๋ยวโทรเคลียร์ใจกับเชฟยันด่วนพี่ครับ <coughs> งานนี้จบได้พี่ครับ ต้องโทรเคลียร์ใจกับไอ้ตาชมพูหน่อยพี่ครับนะครับ มาลุกลานนะครับ มาลุกลานพี่เพียงฟ้าผมนะครับพี่ครับ เดี๋ยวโทรเคลียร์ใจกับเชฟยันพี่ครับกลางรายการเลยครับพี่ครับ กดไลค์ครับกดไลค์ครับขึ้นเลยครับไอ้ตาชมพูอยู่ไหนครับมา เห็นดูมาหลายวันแล้วห้าวหลายวันแล้ว
นะครับระมัดระวังการใช้คำจาด้วยนะครับ
เชฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
คุณเป็นใครเนี่ยคุณเป็นใคร
ผม ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วครับ
เอ้า คุณฟังเส้นที่สามคุณขาดอีกแล้วเหรอ
ขาดไปแล้วต่อมานะครับต่อ3เส้นเลย <laughs> เชฟ
ครับ
ตาชมพูมายัง
ตาชมพูเหรอ
ไปตามมัน
ตาชมพูก็แอบตาชมพูก็แอบอยู่แน่เลยเนี่ยไม่เห็นมาเลยเนี่ย
มาสิได้ข่าวว่าห้าวเหรอห้าวเหรอมาเล่นพี่เพียง
อ้าวคนนี้
มาเล่นพี่เพียงฟ้าผมเนี่ยห้าวเหรอ
เหรอคุณรู้จักเขาเหรอ
ฝากบอกตาชมพูนะว่ามันมีอีกสารหนึ่ง ฝากบอกมันด้วย
ครับ
เห็นเขามาคอมเมนต์ห้าวหน้าดูเลยมาเจอตัวตึงมานี่ให้มันมานี่ให้มันห้าวหน้าดูเลย มายัง
ยังไม่มาเลยเนี่ย
เปิดโฟนยัง
เอาฝากได้เลยฝากได้เลยเดี๋ยวเขาก็ดูข้างหลัง
ฝากไปถึงไอ้ตาชมพูนะครับ ไอ้นี่มันเป็นแอดมินของมันเป็นตัวตึงของอีดำนะฝากด้วยนะ เห็นห้าวหลายวันเหลือเกินคอมเมนต์จำเลยติดคุก เราไม่ว่ากันแต่อยากจะฝากถึงไอ้ตาชมพูว่ามันมีสารที่3เข้าใจไหม
ครับผม
แล้วก็ฝากด้วยครับว่านะครับเหตุมูลสงสัยมันก็เยอะแยะ DNA ก็ไม่มี นะครับแล้วก็หลายหลายประเด็นนะครับที่มันเชื่อมโยงกันนะครับไอ้วันที่ขึ้นไปรับพระก็ไม่ได้พูด ว่าเกือบมาไม่ทัน นะครับแล้วก็อีกหลายๆประเด็นนะครับที่มันยังสงสัยกันอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราน้อมรับสาร1สาร2นะครับแต่มันยังมี3สารนะครับฝากไปถึงไอ้ตาชมพูด้วยถ้ามันมาให้มันคอมเมนต์เข้ามาหน่อยสิเห็นห้าวเหลือเกินเลยห้าวเป้งเหลือเกินเลย คิด จะลุ่งอย่ายุ่งกับจระเข้เข้าใจไหม
ต่อใครละจระเข้อะ
ไม่ชลวัน
อ๋อคือคิดจะลุ่งอย่าไปยุ่งกับใหม่ชาละวันว่างั้นประมาณนี้นะใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมโอ้ใช่
เขาฝากไปถึง FC อีดำนะครับที่เข้ามาดูช่องสกิดข่าวสารครับผมเห็นพวกคุณเข้ามาหลายตัวเลย นะครับ
คุณจำหน้าเขาได้ใช่ไหม
ผมจำหน้าได้หมดครับพวกนี้ผมจำหน้าได้หมดนะครับมาช่องผมบ่อยมาก่อนจนพี่เพียงฟ้าบล็อกจนมือล็อกครับ นะครับ แล้วก็ผมรู้ดีว่าไอ้ตาชมพูนั้นเป็นใครผมรู้ดีนะครับไม่ใช่ผมไม่รู้นะครับมึง
รู้ดีใช่ไหม
แอบอยู่แอบดูอยู่มึงโผล่ขึ้นมาตาชมพูมึงรู้ว่ากูเป็นใครมึงแอบขึ้นมามึงขึ้นมา มึงต้องการจะถามอะไรกูตอบให้ นะ ใครเนี่ยไอ้ NAM บอกว่าศาลที่สามประหารพ่อมึงอะ ศาลสามยังไม่ตัดสินเลย พวกมึงก็ไปใส่ร้ายใส่ฟาร์มเขาพวกมึงนี่เอาฟาร์มสะใจ มึงนึกถึงว่าถ้าเป็นครอบครัวพวกมึงจะรู้สึกกันยังไงกูถามหน่อย แต่ถ้าศาลสามตัดสินว่านะครับลุงกระทำกูแยกย้ายกูกล้าพวกมึงเลยกูยอมพวกมึงเลยตาชมพูแต่ตราบใดที่ศาลที่สามยังไม่ตัดสินกูไม่เชื่อพวกมึง
อ๋อก็คือว่าถ้าศาลสามนี่ก็คือถ้าเป็นเหมือนตาชมพูก็แยกย้ายก็กราบตาชมพูด้วยหรือยังไงครับเมื่อกี้เนี่ยได้ยิน
ไม่ถ้าศาลสามมีคำสั่งลงนะผมบอกตรงนี้เลยว่าในเรื่องที่ผมพูดนี่คือศาลที่สามในนิทานนะ <laughs> แม่งเอ้ยกูก็เดี๋ยวกูโดนละเมิดศาลอีกแม่งจ้องกันอยู่ เดี๋ยวแม่งดู
นิทานช่องผมไม่มีความจริงนิทานทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงไอ้ติ่งทั้งหลายที่เข้ามาช่องนี้ผมเห็นหลายวันแล้วไม่ใช่ไม่เห็น เบาได้เบากัน นะครับนะเพราะฉะนั้นมันยังมีอีกศาลหนึ่งวันนี้ผมมาขึ้นมาเนี่ยผมอยากเจอไอ้ตาชมพูมากเลยนะครับนะ อยากเจอตาชมพูมากเลยมึงเป็นศาลยังไงมึงตัดสินไปแล้วมึงตัดสินแทนฎีกาไปแล้วฎีกากำลังอยู่ในช่วงระหว่างการที่ยื่นหลักฐานกันยื่นอะไรกันพวกมึงตัดสินไปแล้วว่าศาลสามประหารพ่องมึงดิ นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ครับ วันนี้ก็ฝากไปถึงไอ้ตาชมพูมึงเนี่ยมันผมเชื่อว่ามันแอบดูอยู่เชฟ
ใช่ไหม
มันแอบดูอยู่มันกลัวผมจนหำหดไอ้พวกเนี้ยมาเดี๋ยวจัดเรียงตัวเลย เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตถามคุณนิดนึงได้ไหมในฐานะคุณมาแล้วเนี่ย
ครับถามเลยครับ
คุณจำฟางเส้นที่สองของคุณได้ไหม ไม่ผมถามจริง
ผมจำได้
คุณจำได้ไหม
ครับ
เขาบอกว่าอย่าเป็นห่วงลุงพลทุกกรณีเนี่ยคุณไม่กลัวฟางเส้นที่สามคุณเขาจะเอาอะไรมาตัดเหรอเนี่ย
ผมไม่ได้เป็นห่วงลุงนะครับผมไม่ได้เป็นห่วงลุงนะครับ
เหรอ
ผมห่วงความถูกต้องมากฝ่าครับ
อ๋ออันนี้คือความถูกต้องไม่ได้ห่วงลุงใช่ไหม
ใช่ครับแล้วผมก็ไม่เคยบอกรักลุงครับเพราะผมรักลุงไม่ได้เพราะเป็นผู้ชายผมไม่ใช่ป้าแตนที่ต้องไปรักลุงผมเป็นผู้ชายผมจะไปบอกรักลุงอะไรผมไม่ใช่ไอ้แต่
อ๋อ ห่วงก็ไม่ห่วง ห่วงก็ไม่ห่วงใช่ไหม
อะไรครับ
ห่วงก็ไม่ห่วงใช่ไหม
ห่วงอะห่วงแต่ไม่ได้รัก
เขาห้ามห่วงไม่ได้
อะ
คุณเขาห้ามห่วงทุกกรณี
อ๋อเขาห้ามห่วงเหรอ
ห่วงหรือเปล่าตอนเนี้ย
เอาเป็นว่าผมต้องการความถูกต้องให้มันเกิดขึ้น
ครับ
เข้าใจไหมครับ ผมต้องการความถูกต้องที่ผมยังอยู่ผมต้องการความถูกต้องให้กับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ขอให้หลานสองคนผมต้องการความถูกต้องถ้าศาลสาม กระจ่างแล้วโอเคเราน้อมรับ เข้าใจไหมครับเชฟผมน้อมรับเลย
ครับ ครับ
ผมจะไปทำคอนเทนต์ชักว่าวหรือว่าอะไรของผมไปเรื่อยเปื่อยเลย จริง
ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
ใช่ไหม คุณสัญญา
เรา
กับFC แล้วเนาะ
วันนี้เชฟผมมาเนี่ยที่ผมยังอยู่เนี่ยผมต้องการเห็นความยุติธรรมมันเกิดขึ้น
ครับ
FC เชฟครับมันมีหลายเคสในประเทศไทยที่มีการตกเป็นแพะที่หลายคนไม่เคยออกมาให้กับสังคมได้รู้เลย
ครับ ครับ
ศาลหนึ่งแพ้ศาลสองแพ้แต่ไปชนะศาลสามสุดท้าย ครอบครัวที่ตกเป็นแพะเขาได้รับอะไรบ้างครับ ค่าเยียวยาไหม ได้รับความเป็นธรรมไหม
ครับ
คือตรงนี้ผมต้องการแค่ตรงนี้นะครับผมต้องการแค่ตรงนี้ใน
ครับ ครับ
นิทานเรื่องนี้ว่าผมต้องการเห็นความยุติธรรมมันเกิดขึ้น
นิทานเรื่องนี้ ครับผม
กับครอบครัวเขาบ้าง
ครับผม ครับ
เนาะแต่เราไม่ได้ไปละเมิดคือเราคิดว่าอาจคิดว่า ศาลสามก็ยังมีหวังถึงมันจะลิบหลี
ครับ
ทนายหลายคนบอกว่าลิบหลีเหลือเกินลิบหลีเหลือเกินนั่นเป็นความคิดของทนายแต่ถามว่าศาลสามมีโอกาสชนะไหม ในประเทศไทยร้อยละ8ร้อยละ20ยังมีโอกาสชนะ
ตายแล้วนาที
ครับ
ตายเลย
ทำไมอ่ะ
มีใครเขียนว่า หมิ่นศาลโดนทั้งคนพูด ทั้งคนโทรเข้ามาตายแล้ว
มินศาลไหนครับมันเป็นแค่นิทานมันเป็นแค่เรื่องสมมุติ
นิทานเหรอโอ้ยผมใจหายหมด
มันจะไปหมิ่นศาลอะไรเราเป็นประชาชนเราสามารถติชมเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ทนายหลายคนก็พูดกันทนายหลายคนก็หมิ่นศาลสิ
ใช่ไหม
ใช่ ขนาดผมเนี่ยไอ้โล้นเนี่ยไปร้องเรียนผมที่ภาค 4เนี่ยไปร้องเรียนผมเนี่ยเรื่องเงียบไปแล้วเนี่ยไหนไหนละเมิดศาล
เหรอผมก็กลัวเนาะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะซีกับเชฟครับผมขอเคลียร์ใจกับตาชมพูหน่อยไปตามมันมาหน่อยผมหมั่นไส้มันมากมันเล่นกับพี่เพียงฟ้าผมเนี่ย
เหรอ ไม่
เดี๋ยวก่อน
น่าจะแกน่าจะนั่งฟังอยู่อ่ะ
นั่งฟังให้มันขึ้นมาสิมึงเก่งจริงมึงขึ้นมานี่มึงเจอตัวตึงอย่างกูนี่
เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวอาจจะวางสายจากนาทีแล้วเขาอาจจะมีโทรเข้ามาในรายการก็ได้เนาะ
ให้มันโทรมาผมอยากจะฝากถึงตาชมพูคุณต้องมีใจเป็นธรรม
ครับ ครับ
คุณต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณ นะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่พอใจพ่อพระเอกมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ นะครับ
ครับ
แต่คุณนึกถึงเด็กสองคน นึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเมียชื่อแม่นางเอกที่เขาได้รับความเป็นธรรมศาลยกฟ้องสองศาลทำไมพวกคุณไม่มีการไปเยียวยาไม่มีการพูดถึงเขาเลยแต่วันนี้สามีเขาอยู่ข้างในพวกคุณกลับมาซ้ำเติมเขา พวกคุณคิดอะไรกันอยู่และที่สำคัญนะครับวันนี้เขาต่อสู้ขนาดเขาจะเข้าเรือนจำเขายังชูนิ้วสองนิ้วมันสื่อถึงอะไรพวกคุณไปตีความหมายกันเอาเอง แล้วเมื่อคืนนี้ทนายรัชพลก็พูดนะครับพูดถึงนะครับว่า พอพระเอกเนี่ยสู้ศาลที่3เนี่ยนะครับศาลไคฟงเนี่ยในศาลต่อไปเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าอุ้ยไอคนนี้แม่งเอ้ยมันสู้นี่ว่าแสดงว่ามันอาจจะบริสุทธิ์หรือเปล่าหรืออาจจะอะไรหรือเปล่ามันก็มีฉุดคิด ถูกต้องไหมถ้ามันไม่ทำมันคงไม่สู้ฎีกาหรอกอะไรอย่างเงี้ยในนิทานเรื่องนี้แต่เนี้ยเฮ้ยฎีกามันก็ยังสู้ไว้แสดงว่าเฮ้ยมันก็ยังแสดงว่ามันยังมีข้อสงสัยอีกมากมาย ผมถามเชฟหน่อยผมถามเจ้าของช่องนี้หน่อยสิสกิดข่าว3สิ
ครับ
มันมีข้อสงสัยมากมายเนี่ย ทำไมไม่มีใครพูดกันครับ อ่ะ
ครับ
ข้อสงสัย DNA มีไหม
ครับ
อ่ะไอ้นกฮูกมาบอกว่ามีหญ้ากำลังฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่ทำไมในร่างเนาะในร่างตุ๊กตาไม่มีรอยหญ้าไม่มีอะไรเลย
ครับ
แล้วเส้นผมเนี่ย ได้มาโดยชอบธรรมไหม
ครับ
เพราะในวันที่พบร่างตุ๊กตาเนี่ยหน่วยนิติเวชหรือหน่วยพิสูจน์หลักฐานเขาตัดเส้นผมตุ๊กตาไป ตุน
ครับ
อาจจะไปเอาเส้นผมในซองสีน้ำตาลนั้นมาก็ได้
อืม
ผมถามทุกคนเลยว่าไอ้ชายเล่ร่อนที่ผมเอาคลิปมาลงเนี่ยมันน่าสงสัยฝ่าไหม
ครับ
ผมถามหน่อย ไอ้ชายเล่ร่อนที่ผมเอาคลิปมาลงอ่ะเชฟไปดูนะที่ผมเอาคลิปชายเล่ร่อนมาลงเนี่ย ไอ้ชายเล่ร่อนคนนี้ในวันเกิดเหตุนอนอยู่เป็นภูเหล็กแก๊ป
อยู่ไหนนะ
แล้วใน มันนอนอยู่บนภูเขาที่น้องตุ๊กตาหายที่น้องตุ๊กตาตุย
โอ้ไอ้นี่มันอยู่บนเขาใช่ไหม
ใช่มันอยู่บนเขาแล้วมันก็เดินลงมาในกระเป๋ามีกรรไกร น่าสงสัยไหม
อ่า